ในคลิปนี้ครับก็มาเล่น ROV ให้ดูนะครับว่า POCO M5 นะครับสามารถเล่น ROV แบบปรับสุดได้ได้สบายๆครับ
โอ้โห
เสียงอาจจะไม่ค่อยได้ยินนะครับ เพราะว่าลำโพงอยู่อีกด้านหนึ่ง
9,000นะพี่เยอะมาก เข้าอ่ะแบบ
อาจจะเล่นไม่ค่อยถนัดเล่นให้ดูอย่างเดียวนะครับ ดูว่ามันเล่นไหวไหม จังหวะบวกเป็นยังไงบ้างนะครับ
พี่ไม่มีหนีเลย
การรับ Wi-Fi อินเทอร์เน็ตนี่ถือว่าก็ดีทำได้ดีเลยนะครับ
บ้า
นี่ใช้เน็ตมือถือด้วยนะครับ ใช้เน็ตมือถือ
รอเคี้ยวเกิดแบบได้อยู่ตัวแรงมาก ได้สองปะ ได้อยู่ได้พอพี่ของ ไม่พอพี่
สนใจก็สามารถสั่งซื้อได้ครับที่ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ เจ้า POCO M5 นะครับ ราคา 3,000 บาทเท่านั้น เล่น ROV ปรับสุดได้
สบาย
แล้วเครื่องไม่ร้อนด้วยนะครับแค่อุ่นๆ
เราก็ พี่หนีเลยแกะเลย
ไม่ร้อน ผมบอกเลยว่าเครื่องไม่ร้อนนะครับ ตอนนี้ ตัวเครื่องเนี่ยใกล้จะหมดแล้วด้วยนะครับ สนใจก็รีบสั่งซื้อได้เลยนะครับ ราคาแค่ 3,000 บาท เล่นได้ขนาดนี้ไม่ต้องคิดมากแล้วครับ
หนีพี่หนีไปเลย เล่นทำไมพี่ เล่นทำไม เล่นทำไมพี่ โอ้โหแรงอะ รอครับ
เป็นไงครับ เล่นได้ลื่นๆเลยใช่ไหมครับ ถ้าสนใจก็สามารถสั่งซื้อกันมาได้นะครับ